ในการเขียนค่าวนะครับเพื่อนำไปจ๊อยนะครับ อนอกจากจะถูกฉันทลักษณ์แล้วนะครับ ท้ายวรรคนะครับแต่ละท้ายวรรคมันจะมีเสียงประจำของมันอยู่นะครับ จะต้องถูกต้องตามนั้นนะครับอ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวเหลืองๆนี่นะครับ มันก็จะต้องสัมพันธ์ด้วยว่าเวลา แต่งไปมันก็จะต้องทำไปตัวครับว่ามันมันจะจ๊อยได้หรือไม่นะครับเพราะนั้นถ้าเอา เอาเสียงภายในตัวเหลืองนี่ให้มันไปเรื่อยมันก็ มันก็จะขึ้นลงบ่ม่วนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูนะครับต้องเอาไปทำดูนะครับ อ่าลองลองลองดูเนี่ยนะครับ เขียน เสร็จห้าม เช็ค เป๊กเวกเสียงหลวง บ่ท่างุยงงจ้อยพอก็ได้ เสียงพีดเสียงขาดดาจัดแต่งให้ ลีดลิงเลไล ห้ามห้องเสียงพิษคัดหูดูเหมือนเตือนฟ้อง ฉันตะลักต้อง กลางทวน เสียงลื่นใจใจ หลังไหล หวยหวน ไปตามขบวน แนวต่างข้าวซอย แนวต่างข้าวซอย